ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับพยุงฟาร์มเด้อครับเด้อ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 15 เด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่หลายเลยเด้อครับเด้อ งัวท้อง งัวแม่ลูก งัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ หรืออยากจะได้มีสายขุนให้นะครับเนาะ กะสิเปิดราคาเบาๆให้นะครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่บ้านนาคา ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับผม กะติดถนนเส้นนาคาสิไปนาดูนนี่นะครับพี่น้อง นี่ถนนใหญ่อยู่นี่นะครับเนาะ เอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับ แดดมันฮ้อน สิพาพี่น้องเนี่ยไปทักทายกับทางเจ้าของคอกเร็วๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีป๋าบุญชูนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ FC ของพยุงฟาร์มนะครับ มื้อนี้พยุงฟาร์มมามีแต่โปรและโปรแล้วก็โปรคือเก่าครับ แต่ว่าสิว้าวแหน่จักหน่อย มื้อนี้แม่ลูก แม่มาน ร้อยขุนกับร้อยบุญผะเหวด บุญข้าวสาก <laughs>
ครับผม
บุญกฐินครับ มีนะครับ แล้วก็ที่พี่น้องหางัวหลอด 20,000 แม่ลูก หรือว่าหลอด 30,000 แม่ลูกนะครับ หรือว่าเกิน 40,000-50,000 แม่ลูก มื้อนี้มีให้ครับ แล้วก็มื้อนี้เลขามี น้องสามีเมาไม่ขุมมาฝากครับ
มื้อนี้มีขุมมาฝากค่ะ มีสามไซส์ มี S M L ราคา จากราคา 550 บาท มื้อนี้เอามาจัดโปรค่ะ 490 บาท รวมส่ง เก็บเงินปลายทางพร้อมค่ะ
ครับผม อ่ะ นี่นะครับ
เบอร์โทรนะครับ ของพยุงนะครับ 0927170886 นะครับ ส่วนของเลขาครับ
ค่ะ 0828709416 ค่ะ
อ่ะ ผมนี่ส่งฟรีทั่วไทยเด้อครับพี่น้องครับ
ส่งฟรีครับ มีสามไซส์นะครับ สามรุ่น เป็นเมาหนังนะครับ
ครับ
เมาหนังนี่นะครับ กะพิเศษไปกว่านั้นคือ FC หรือพี่น้องมาซื้องัวอยู่ที่ฟาร์มนะครับ
ครับ
สนใจอยากได้เมา ราคาพิเศษคือ ถ้าซื้อวัวสั่งขุมพร้อมที่ 450 บาทครับ
เออ นี่นะครับพี่น้องครับ เอา ได้รายละเอียดไปแล้ว มาเบิ่งงัวครับพี่น้อง
ครับผม
เอาเบอร์ 1 เป็น จะเริ่มจากมุมหัวโล้นทางนี้นะครับพี่น้อง มักไซส์ใดเลือกเอานะครับ บุญชูสิพาเบิ่ง ตัวนี้เป็นตัวแดงใหญ่นะครับนี่ เบอร์ 1 เอาตามป้ายนี่นะครับ
ลูกสองครับ
เป็นลูกที่สอง
สองในท้อง 5 เดือนกับ KF31
KF31
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นงัวที่สีแดงใหญ่โครงสร้างดีนะครับพี่น้อง โครงสร้างตัวใหญ่เลยล่ะ หูสั้น เป็นบราหมันนะครับ
หัวจับได้บายได้สุดโตเด้อครับพี่น้อง
ไอ้ KF31 แม่นบ่
แม่นครับ KF31
จักเดือนแล้วก็
5 เดือนครับ
5 เดือนเด้อพี่น้อง
แม่นครับ ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเป็นงัวแดงแล้วก็บดนะครับเนาะ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เออ นี่อยากได้ แต่บุญชูสิพาเบิ่งสูง 150 ได้บ่ตัวนี้
145 บวกครับ
เอา 145 บวก
แม่น เอาประกันแบบบวกๆเลยครับ
นี่นะครับ เอา 145 บวก ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดที่ 37,000 ครับ
37,000 อันนี้ต่อได้อีกบ่ครับ
ต่อได้อีกนิดหน่อยครับ ส่งฟรี ราคานี่นะครับ ที่เป็นราคาบ่ต่อคือส่งฟรี 100 โลครับ
อันนี้คันบ่ต่อนี่ส่งฟรี 100 โลนะครับ
แม่นครับผม
แต่ว่าต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อได้อีกครับ
เอาต่อ
ท่วมหัวผมแล้วครับนี่
ครับผม สูงท่วมหัวคน เบิ่งเอามุมนี่พี่น้อง
อันนี้คือแยกลูกเพิ่นซื่อๆนะครับ เพิ่นบ่ทันได้เต็มปานใด แต่ว่าท้องแล้ว 100 เปอร์เซ็นต์ครับ
ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ เอาผู้ใดหาหัวโล้นใส่ใหญ่ๆแดงๆอยู่ ตัวนี้ท้อง งัวอยู่นี่บ่มีตำหนินะครับพี่น้อง
ประกันให้ครับ
ประกันตำหนิให้ สงสัยตรงไหนถามนะครับ
แม่นครับ ประกันตำหนิคือประกันตำหนิภายนอกนะครับ ที่เป็นสากลที่เพิ่นว่าก็คือ ขาทกขาถอน หางดอกหางด่าง ดูกข้างสุดนะครับ สายบือบวมสายบือผ่า อันนี้ทางพยุงฟาร์มประกันให้ที่ 2 เดือนครับ
ประกัน 2 เดือนนะครับ เป็นงัวหัวโล้น
ครับ ส่วนภายในนะครับ ระบบภายในพวกมดลูกออก
ครับ
ประกันอยู่ที่ 1 เดือนครับ
อ่ะ เล็บบ่มีปัญหาแล้วครับพี่น้องครับ เอา สงสัยตำหนิยังให้ถามเอานะครับ
ครับผม
ต่อไปเบอร์ 2 ก็เป็นหัวโล้นคือกันนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าตัวเต็มดีขึ้นมาอีกนะครับเนาะ เบิ่งแล้วน่าจะงัวท้องแรกนะครับตัวนี้พี่น้อง
เป็นสาวท้องแรก 6 เดือนสิเข้า 7 เดือนแล้วครับ
ท้องพ่อใดครับนี่
แม่นี่ท้องกับ KF68 ครับ
ตัวนี้ท้อง 68 นะครับ 6 จะเข้า 7 เดือนนะครับ
6 เดือนกว่า นมลงเลยนะครับ
อ่ะ เป็นงัวโบด นมก็เริ่มตึงแล้วพี่น้อง นมเริ่มลงแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาจูงให้เบิ่งชัดๆ
เครื่องกะย่อนแล้วครับ แต่ว่าโตดีงามครับ
นี่
อยู่ในฮ่มบ่เห็นสี ตัวนี้ฮู้ขี่ได้ครับ หยุด
จับได้ บายได้ ขี่ได้ ฮู้เชื่องนะครับ
นี่ครับ ฮู้งามพร้อมครับ
เออ นี่ สูงเท่าไหร่ครับ 140 เท่าไหร่
ตัวนี้ 145 ได้ครับ
145 ได้เด้อครับ
เอาประกัน 140 บวกครับนี่
เอา 140 บวกนะครับ ใส่ประมาณ 145 นะครับ
สาวท้องแรก
อ่ะ สาวท้องแรก เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดก่อนนะครับเนาะ อ่ะ ตัวเต็มดีนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ เครื่องดำบดสนิทนะครับ นมบ่ติง เบิ่งการเดินการย่าง
หยุด
อ่ะ บ่ปานบ่ด่างนะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ 37,000 ครับ
ตัวนี้ก็ 37,000 คือกันเด้อพี่น้อง เอา มักแบบใดเลือกเอา หรืออยากจะยกคู่กันอาจจะมีพิเศษ
ได้ครับ มีพิเศษอีกครับ คันยกคู่ครับ
เบิ่งเอานะครับ
แต่พิเศษไปก็นั่นอีกครับ มื้อนี้
ครับผม
ถ้าซื้อยกเกินห้าตัว ห้าตัวนี่เป็นชุด เป็นเกินห้าชุดนะครับ
ครับ
ไม่ต่อ ส่งฟรี 200 โล และให้วัวไปอีกหนึ่งตัวครับ
เออ แถมงัวอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับ
เรียกเอาเลยตัวไหน
เรียกเอาเลยครับ
ทางหลังหมู่สายขุนเดี๋ยวจังเบิ่งกัน
สายขุน สายเนื้อ สายกินเมี่ยง
ครับ
เบอร์ 3 ครับ
เบอร์ 3 ตัวนี้ก็แดงไง เป็นงัวมีเขาเด้อครับเด้อ แต่ว่าเป็นบราหมันแหละครับ หูสั้นนะครับเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะหนังหนาอีกตัวหนึ่ง มักใส่แบบใด
ตัวนี้ท้องกับพริกแดงนะครับ
ท้องพริกแดง
4 เดือนกว่าจะเข้าเดือนที่ 5
ท้องพริกแดง 4 จะ 5 เดือนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจูงออกมาให้เบิ่งจักคราวนะครับ
แม่นครับ
เอา อยากได้หรืองัวเลี้ยงก็มาเลือกเอาพยุงฟาร์มนะครับ เออ นี่ ตัวนี้แดงไงเด้อครับพี่น้องครับ นี่
ตัวนี้ท้องสองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ
นี่พี่น้องหางัวดูกหมู
อ่ะ มาเบิ่งงัวดูกหมูนะครับเนาะ
หยุด
เออ อ่ะ นี่จอด นี่เบิ่งเหลี่ยมตัวนี้นะครับพี่น้อง เป็นงัวดูกหมูตัวใหญ่ 100 กับ 145 บวกๆ มั้งตัวนี้
แม่นครับ
45 ได้
ใหญ่งาม บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิ
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ
เล็บแข้งขาเบิ่งท่ายาง ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งแผ่นหลังให้นะครับพี่น้อง
นอกตั้งโจโก้แล้วครับนี่
นอกตั้งๆ เออ นี่เบิ่งทางท้ายเอานะครับเนาะ นมบ่ติง ตัวลึกดีอยู่เด้พี่น้องครับ
145 บวกครับ
145 บวก ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ไว้ 37 ครับ
30
แต่ว่ามันบ่ทันได้ว้าวไหมครับ
เออ เอาบ่ว้าวก็นี่นะ
เพิ่นว่าคันป๋าบุญชูพ้อกับพยุงยามใดเดี๋ยวแม่นโลดเพิ่นว่า
ครับผม
เอาจัก 33
33 นะครับพี่น้องครับ นี่ 33 นะครับพี่น้อง นี่ 33,000 ตัวใหญ่ แต่ว่าหลายๆ คนก็สิถามก็ลงหมู่ต่อนะครับพี่น้อง เพิ่นสิต่อรอดสามได้บ่ เพิ่นสิว่าคือเก่า
นั่น
ตัวใหญ่แบบนี้
ก็ซ้ำต่อให้เพิ่น
ก็ได้ต่อให้เพิ่น ต่อซอยเพิ่น
เอา มาบ่บอกกันแล้ว เอาง่ายๆ แบบนี้นะครับ
เออ ผู้ลางคนถามเนี่ย รอดสามได้บ่
พิเศษ เดี๋ยวสิว่าบ่ใจครับ
เออ ใจบ่เจ้า
รับรอง แต่ว่าคันว่ามีราคาที่ผมสิบอกไปนี่
เออ
โทรหาผมนะครับ เบอร์ผมเลยนี่ รุ่นนี้ สูง 145 บวก ท้องชัวร์ 100% สดๆ
เออ
แบบนี้ลูกหมู
ครับผม
29,000 ครับ
29,000 เห็นปะ
ออกค่ารถเองครับ
ออกรถเอาเด้อพี่น้อง อันนี้ผมต่อให้แล้วเด้อครับเด้อ
นี่ครับ
29,000 ตัวนี้ต่อให้แล้วนะครับเนาะ
คันว่ามีโทรหาผมครับ แบบเนี้ย
ครับผม เออ แต่ว่าหมู่หัวโล้นกับสิรอดบ่ได้พี่น้อง เอา
หัวโล้นยากครับ
รุด 35 กับสิรุดได้บ่นี่
หัวโล้นยากครับ เพราะว่าหัวโล้นนี่พยุงไปหาเลาะเบิ่งแล้วครับ
แม่นอยู่ เอา ตัวนี้ต่อให้แล้ว รุดสามให้แล้ว
อย่าว่างัวถืกครับ มันบ่ถืกดอกครับ อย่ามาบอกว่าถืก ไผ แม่น มีแต่เขาตั๋วนั่นแหละ
มันตัวงามแล้วก็บ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง นี่โบด เอามันก็หนาดีอยู่ดอก ตัวใหญ่อยู่ ใส่ประมาณ
หนาใหญ่ครับ
145
แม่นครับ ท้องก็พริกแดงนะครับ
ท้องพริกแดงพร้อม เอกสารมีให้เด้อ
เอกสารมีครบครับ แล้วก็คลิปการตรวจอัลตราซาวด์มีครับ
ครับผม เบอร์ 3
อยู่นี่ตรวจซาวด์คือใส่เครื่องด้วยครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาเบอร์ 4 ออกมาเด้อครับเด้อพี่น้อง
ต่อไปเป็นชุด เอาเป็นโปรครับ
โปรจัก
โปร เอาเป็นโปรแม่ลูกดี เอาเป็นโปรของแม่มาน ชุดแม่มานดีกว่า
เออ
ตัวนี้ไม่มีเบอร์
ตัวนี้บ่มีเบอร์ เอามาแถมใส่กัน
เป็นเทาโบดครับ
เทาโบดจัดโปรใส่กัน
ท้อง 4 เดือน
เออ 4 เดือน
โค้งโตตรวจท้องแล้วครับ
อันนี้ก็ท้องคือกันเด้อพี่น้อง
มีคลิปให้ดูนะครับ
นี่
นี่ตรวจแล้วครับ 140 บวก
140 บวก
เป็นเทาโบดครับ
เป็นเทาโบดก็ตีว่าใส่ 140 เด้อครับพี่น้อง
แต่ว่าเกินแท้แน่นอนครับ
เออ นี่ งัวลูกแรกหรือลูกสองนี่
งัวลูกที่สองครับ
งัวลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ อ่ะ
แม่นครับ
มาเบิ่งเอานะครับเนาะ
บดๆ เลยครับนี่
บดๆ ท้อง 4 เดือนก็พอได้
นั่นแหละครับ ลูกแรกเพิ่น
โอ้ ลูกแรกก็เป็นเทาโบดคือกัน
แม่นครับ
เอาลูก
แต่เป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้ แต่ว่าลูกสิใหญ่กว่าแม่แล้วเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ถือว่าให้โครงสร้างดีอยู่นี่
แม่ท้องสิเข้า 4 เดือนแล้วล่ะ เต็มๆ
แม่ท้องจะเข้า 4 เดือน เอาไปจัดโปรกับตัวใด
จัดโปรตัวเดียวเลยครับ
ตัวเดียว
ไม่มีเบอร์ของโปรของแม่ท้อง
เอาว่าตัวโปรว่าซั่นเด้อ เอาตัวโปรจัดมาหนักๆ ให้แหนะครับ เอาเจ้าใจบ่ ข่อยถามให้เบิ่งหน้าคักๆ นี่พี่น้อง ก็สิเหยาะใส่กล้องนี่แหละ เอาเบิ่งหน้าคักๆ นี่
เดี๋ยวผมจัดให้
เออ
อันนี้ให้บอกก่อนว่าบ่แม่นไทยขี้แกนนะครับ
บ่มีตำหนิซ้ำแม่นบ่
บ่มีตำหนิหยังจักแนวครับ ประกันให้ทุกอย่างครับ
นี่
19,000 ครับ
19,000 เด้อพี่น้องครับ ใส่ 140 กับโตใหญ่เติบอยู่ดอก ได้งัว
ใหญ่แล้วก็สดครับ
ผู้ใดที่มีงบว่าหมื่นกว่าอยากได้งัวท้องนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่
19,000 แล้วบ่พอ ส่งฟรีอีก 100 โลครับ
ส่งฟรีอีก 100 โลนะครับ อ้าว งัวบ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เออ ได้โตสดดีอยู่ดอกครับผม นี่ ถ้ามีไซส์นี่โทรหาเราก็ได้
ผมรับครับ คันไซส์นี่
เออ นี่ เอา
แล้วแถมคือผม ผมก็สิรับครับ
เออ
ข้าวโพดไปหนึ่งถุง ฮำอีกหนึ่งถุงครับ
ตัวเนี้ยมันบ่
แม่นครับ
เออ เอาอีกพี่น้อง นี่ บอกแล้วอย่าให้เป็นซูมาตัวสิเหยาะให้คักๆ
ถ้าซื้อเหมาไปนำกับตัวนี้
เออ
เอา 400 ครับ
คันซื้อเหมาอีกให้ 400 นะครับพี่น้องครับ เหมานี่ เออ
ทุกรุ่นทุกไซส์ครับ
เลือกเอา นี่นะครับ มันก็โตใหญ่เยอะ 19,000 งัวท้องไหมพี่น้อง
ท้องครับ ท้องครับ เพียงครับ เพียงหูผมพี้ละ
อ่ะ เลือกเอามักตัวใดนะครับเนาะ
มาเข้าโหมดแม่ลูกครับ
ต่อไปเบอร์ 4 นี่สิเป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อ เป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่เดี๋ยวเด้อ ผมก็ทัน
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง เป็นลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่บักใหญ่เด้อครับ
ลูกมันตัวใหญ่เหรอตัวนี้พี่น้อง
แม่นครับ ใหญ่หนา
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเอาออกมาให้
เพราะมันอยู่ในฮ่มมันก็สิย้อนแสง มันสิบ่เห็นปานใดครับ
มันสิบ่เห็นปานใด
เขาสิว่า โอ้ คือบ่ย่างให้เบิ่งแน่ ป๋าบุญชูก็สิว่า
เออ เอา อันนี้เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้อง
มาครับ
แม่น่าจะใส่ประมาณ 150
เกือบ 150 ครับ
นะครับเนาะ
ลูกเทื่อที่สองนะครับ
ใส่ประมาณ 150 นะครับ นี่
นี่ครับ ลูกบักใหญ่ครับ ลูกมาทาดอร์ครับ
ลูกมาทาดอร์จักเดือนเด้อ
ลูกมาทาดอร์อยู่ 5 เดือนกว่า
ลูกมาทาดอร์ 5 เดือนนะพี่น้อง ตัวแม่เด้อครับนี่ลูกเพิ่น
แม่ผสม แม่ผสม CY133 ไว้ครับ
แม่ใส่ CY133 นะครับเนาะ
นี่ครับ
นี่เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
งัวลูกที่สองครับ
งัวลูกสอง
ตัวนี้ลูกสองครับ
ตัวนี้ลูกสอง เอาจัดไปเลยครับคู่
เบิ่งดูครับ
จัดมาครับคู่นี้
อันเนี้ยพี่น้องเห็นใหญ่ๆ ร้อยยังสี่ลูกหนาแบบนี้
เออ
ไปถามอยู่ตลาดก็ไปถามเบิ่งนะครับแต่วันนี้จัดอีกครับ
ครับ จัดเลย
39,000 ครับ
39,000 นี่แหละครับพี่น้อง เอาผู้ใดหาลูกตัวแม่อยู่ ร้อยที่เป็น 39,000 เห็นหัวโล้นแล้วว่ามันได้ตัวเดียว เป็นงัวท้องจะได้สองตัวตัวนี้
แม่นครับ
นะครับ โบดเข้ม
ส่งฟรีอีก 100 โลครับ
ส่งฟรี 100 โล อ่ะ เดี๋ยวเสียยางให้เบิ่งคักๆเด้อครับเด้อ
แถมขุม
เออ
ใส่ไปให้ฟรีครับ
อันนี้แถมบ่ต้องซื้อซ้ำ
บ่ต้องซื้อครับ
เออ
แต่เป็นขุมผ้าครับ
เออ
ไม่ใช่ขุมหนัง
ขุมผ้าแถมให้ใส่ลูกไปให้พร้อม
แม่นครับ
เอา
นี่ครับ หนาใหญ่ครับ สด
หนาใหญ่ เบิ่งด้านข้างชัดๆเด้อครับพี่น้อง
ลูกนี่บักใหญ่ครับ ลูกมาทาดอร์ครับ
อ่ะ เลือกเอา มาต่อเอา มาเบิ่งหน้าคอกได้แห่งดี สำหรับผู้อยู่ใกล้หรือว่ามาได้นะครับเนาะ มาเบิ่งตัวจริง ว่ามันสมบ่สม เออ รับได้จังเอานะครับพี่น้อง
ต่อ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ใหญ่ครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกมาทาดอร์
ครับผม การซื้องัวก็ให้พี่น้องต่อเลยนะครับเด้อ ต่อเท่าใดก็ต่อได้
เป็นเรื่องปกติครับต่อบ่ได้แต่น้ำมันกับอัน
แม่น
<laughs> ต่อบ่ได้แต่น้ำมันกับอันขนมครับ เซเว่นครับ
เดี๋ยว นอกเรื่อง ขอนอกเรื่องจักหน่อยนะ อันเงินหมื่นเจ้าใช่ได้บ่ เงินหมื่นเจ้า
ของผมบ่ได้ครับ แล้วก็
<laughs>
ผมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ
เป็นตาได้บ่
บ่ได้ครับ
เออ เอา เป็นจังใดได้บ่ได้ก็จังว่ากันไปพี่น้อง ค่อยเบิ่งกันไปนะครับ
แต่ว่างัว
เออ
ผมรับประกันขึ้นครับ
เป็นตาขึ้นอยู่บ่
ขึ้นครับ
เออ
เพราะว่าหยัง
ครับ
ที่มันบ่ขึ้นที่แรกอะ ที่ผมได้ยินมาเด้
ครับ
คือเขาไปเฮ็ดสัญญาซื้องัวจากจีน จากข้างนอกมามาขุนในไทยแล้วก็ขายไทยหรือขายออกจังซี่
ครับ
บัดนี้มันเลยบ่เดิน แต่ว่าต่อไปนี่คันถ้าเกิดเฮามีเงินมีทุน งัวช่วงนี้เก็บเขาไว้เลยครับ
ครับผม
คันไปเปิดเบิ่งคลิป สส บางท่านที่เพิ่นเคยเว้าไว้เด้อครับ
ครับ
ทางอุบลพุ้นล่ะ เพิ่นบอกแล้วงัวยามนี่ให้ซื้อ แล้วก็ฟาร์มใหญ่อยู่แถวภาคกลาง แล้วก็อีสานสองท่านเคยออกมาเว้าแล้วว่า เวลาเนี่ยคันมีทุนให้ซื้อเก็บ
ครับ
เพราะว่าหยัง เฮาซื้อเก็บแล้วช่วงเวลาเฮาสิขายจังได๋มันก็ดีดครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ดีใจนำว่าตลาดขยับแล้วครับ
ครับผม
พี่น้องสิได้หลายคลิปดอก ประเภทงัวถืกมีแต่งัวฮ้างครับ
นี่มาเลือกเอาพี่น้องครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปเบอร์ 5 นะครับเด้อ เดี๋ยวให้เราออกมาเบิ่งให้ ผู้ใดเห็นคู่นี้บ่ชัดนี่นะครับ 39,000 ก็ถือว่าได้แม่ลูกคู่ใหญ่เติบเลยพี่น้องครับ
ใหญ่ครับ คันเบียด 150 นี่ถือว่าใหญ่
150 ลูกตัวแม่ใหญ่ๆ นี่แหละครับ ต่อไปก็ใส่เบียด 150 คือกันเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นก็ได้ ลูก 150 บวกผมรู้เดี๋ยวเด้อ
นี่สดครับ
นี่ อันนี้ก็ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก เอาลูกคุ้มกินนมอีกแล้ว
ครับ
ลูกตัวแม่
ลูกนี่หนังจนย่อยเลยครับนี่
ลูกนี่ลูกพ่อได้จักเดือนล่ะ
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่เด้อครับ
ลูกสติงเล่ แม่ผสม KF68
แม่ใส่ KF68
แม่นครับ
ลูกจักเดือนครับ
ลูก 4 เดือนครับ
อันนี้ตีซะแม่ใส่ 150 เด้อครับ
แม่นครับ
แม่ก็ทับให้แล้ว
เกือบท่วมหัวพยุงเลยครับนี่
ลูกใดครับ
ตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกสองในท้องครับมัน เอาลูกสองสิไป คู่นี้จัดไปครับ
39,000 ครับ
39,000 เลือกเอานะครับ อันจัดโปรยกคู่ให้นะคู่นี้
ฟรี 100 โลแถมขุมอีกหนึ่งอันครับ
เออ ฟรี 100 โลแถมขุมอีก
โทรก่อนได้ก่อนนะครับ อย่าไปย่างหาซีเรียสครับ เพราะว่าพยุงบอกแล้วว่า งัวอยู่นี่ คันผมประกันส่วนสูง ประกันตำหนิ มีเอกสารประกันฮอด 2 เดือน พี่น้องบ่ต้องย้านครับ
ครับ
ไปฮอดบ่ตรงปก หรือว่าส่วนสูงมันขาด มันเตี้ย มันน้อย มันบ่สม บ่ต้องเอางัว บ่ต้องจ่ายเงินครับ
ครับผม อันนี้เบิ่งคู่นี่ 39 เบิ่งลูกเด้อครับ สติงเล่
ลูกนี่หนังย่อยเลยครับนั่น
หนังย่อยๆ
งามครับ
มันตัวใหญ่ อันสิพาเบิ่งถ่ายนะครับเนาะ มุมใดเห็นบ่ชัดก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้คือเบอร์ 5 เด้อพี่น้องครับ เป็นงัวโบดเลือกเอา 39,000 นะครับ ทั้งสองคู่ อยากได้เลือกเอาแล้วก็ต่อเอานะครับเนาะ ต่อเอา นี่เดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้างคู่กันนะครับเนาะ นี่เบิ่งไซส์ แม่นี่ไซส์ 150 ทั้งสองนะครับคู่นี้ ต่อไปสิเป็นเบอร์ 6 นะครับ ที่เป็นแม่ออกสีนวลๆ นะครับ สีข้าวเปลือก
อ่างใหญ่ๆ หนาๆ ครับ
แต่ว่าลูกนี่แดงโบดแดง
เบอร์ 6 อ่างใหญ่ๆ หนาๆ
เบอร์ 6 ก็ไซส์ 140 กว่าอยู่ดอกพี่น้องแม่เพิ่นๆ
ลึก
ลึกๆ เดี๋ยวให้เพิ่นออกมาให้เบิ่งนะครับเนาะ
เบอร์ 6 ครับ
นี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 6 นะครับพี่น้อง
ครับ มา นี่ครับ 140 บวกครับ ส้นสูง
140 กว่า ลูก
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวสอง ลูก
ลูกเป็นลูกล็อกโคครับ
ลูกล็อกโค
แม่ผสมทองแดงไว้ครับ
แม่ใส่ทองแดง ลูกตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
ลูกตัวนี้ 4 ครับ
4 เดือนนะครับพี่น้อง แม่ใส่
อ่างใหญ่ๆ หนาๆ ครับ
ซื้อสองรุ่นสาม
แล้วอันนี้รุ่นนะครับ เพราะว่าผ่านสองรอบแล้ว
โอ้ ผ่านสองรอบแล้ว
แม่นครับ
ใกล้เลยตรวจพี่น้อง คู่นี้เท่าไหร่ครับ จัดให้หนักๆ อีกนะ
29,000 ครับ
29,000 นะครับเนาะ นี่ 29,000 นะครับ
ลูกจังได๋ก็หมื่นขวบ แม่จังได๋ก็ 20,000
ครับผม อันนี้ว้าวเหรอแม่นบ่
ว้าวแล้วครับ
ว้าวแล้ว
คักเลยเนี่ย
29,000
29 ครับ เอายังไง
29 เป็นแม่แดงนวลเครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหนาเด้อครับ แม่หนา
แต่ว่าให้ลูกแดงโบดนะครับเนาะ นี่ อันนี้แม่เพิ่นว่าใส่สองรอบแล้วว่าซั่นพี่น้องครับ
แม่ได้ผ่านแล้วเด้อครับ แม่ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนะครับเนาะ
คันเว้าภาษาขี้ตั๋วบ้านเฮาก็ว่ามันท้อง มันท้องนะครับ คันตั๋วขาย แต่อยู่นี่คันบ่ท้องตรวจสาวบ่ได้ คือผมบ่บอกนะครับ
ไปตรวจเอา ไปลุ้นเอา
ไปลุ้นเอาครับ เพราะว่ามันก็เป็นงัวอีกหลักหนึ่ง
อันนี้คือเบอร์ 6 เด้อพี่น้องครับ
เบอร์ 7 ครับ แม่ผสมล็อกกี้
อ่ะ นี่เบอร์ 6 ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ 7 แม่ใส่ล็อกกี้ ลูกตัวแม่
ลูกสาวเป็นของปอร์เช่ครับ
ลูกปอร์เช่
ปอร์เช่ก็สีดีเด้อพี่น้อง
เป็นงัวโบดคักเด้อครับ แม่เพิ่นดำฮอดหัวนมครับ
แม่น อันนี้โบดคักครับนี่
อันนี้โบด
140 บวก 145 กับ 140 บวกไป
ใส่ 140 บวกบวก
นี่ครับ ลูกแดงไม่หมองสีแดงครับ
ลูกตัวแดงเข้มๆ นะครับเด้อ พุ่นลูกมันยืนอยู่พุ่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไล่ออกมาให้เนาะ แต่ว่าให้ลูกแดงแดงใหม่อะครับพี่น้องตัวนี้
มา มา
แดงใหม่โบดจัดนะครับเนาะ
แล้วก็เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดี แดงใหม่โบดจัดนะครับ คู่นี้ ลูกไหนครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ้งลูกเพิ่น อ่ะ นี่ โบดดีนะครับ สีแดงใหม่ อ่ะ ก็จะได้ติดแฟนซีมานิดหนึ่งตรงคอนั่นแหละ แต่ว่าสีสวยก็ตามราคาก็สิเปิดให้เบิ้ง น่าจะเบาๆ คือกันครับ
เบาๆ ครับ
คู่นี้จัดไป
29 ครับ
29 คือกันนะครับเด้อ กับคู่เบอร์ 6 เมื่อกี้ อันนี้เบอร์ 7 นะครับเนาะ เป็นงัวโบดนะครับ นี่ 29,000 อ่ะ งัวลอย 20,000 ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ แม่ก็สิใส่ประมาณ 140 นิดๆ นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ คันแม่เบียด 150 แล้วมันก็สิขึ้นหลักสามแล้วเด้อพี่น้อง สามกว่าไปปลายๆ พุ่นละครับผม เอาเลือกเอา หรือผู้ใดมีงัวอยู่ในคอก
เนื้อหนังดีนะครับงัวสดหนัง
ครับผม
เนื้อหนังสดสุโต
มีงัวอยู่ในคอกอยากเปรียบเทียบราคาก็มาเบิ่งได้นะครับ
ได้ครับ มาเบิ่งได้ อยากแลกก็แก่มาแลกเลยครับ ให้ไปคือไปบ่ได้ดอกครับ
อยากได้แก่มาเอา
แก่มาเลยครับ
อันนี้เบอร์ 8 ลูกตัวแม่
อันนี้เบอร์ 8 กับเบียด 104 ครับ
ใส่กะเบียดเบียด 140 135 แม่นครับ บวกๆ ครับ
ลูกตัวเมียนะครับ เป็นลูกโคมโต
ลูกแม่
เบอร์ 8 นะครับ
ครับ
แม่ ลูกเนี่ย เป็นลูกของช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
แม่เนี่ยของซูเปอร์แมนครับ เพิ่มไว้
แม่ทับซูเปอร์แมนนะครับ ลูกก็ค่อนข้างที่เป็นงัวอ่าง อ่างเติบอยู่พี่น้องครับ เอา รอมันเต็มกว่านี้จักหน่อยก็สิโตใหญ่งามครับพี่น้อง แม่ทับให้แล้วนะครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
26,500 ครับ
อ่ะ คู่นี้ 26,500 เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ ลูกก็ค่อนข้างที่จะหนังหนาอยู่นะครับเนาะ หูสั้น
หนาครับ หนา
ขอบหูดำนะครับพี่น้อง โบดนะครับพี่น้อง แข้งขาดำนะครับ นี่นะครับ เอา ไอเห็นลูกนี่หูใส่นิดนึงนะครับพี่น้องครับ ด้านซ้ายนะครับเนาะ นิดเดียว
บาดประมาณจะข้อมือหนึ่ง
นี่นะครับ ด้านซ้าย กะตำหนิหม่องอื่นนี่บ่น่าจะมีหยังนะครับเนาะ นั่นน่ะ เห็นบ่
ลุก
นิดเดียว เอา เลือกเอา เล็บนะครับ เบิ่งเอาใกล้ๆ บ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่เบิ่งเล็บแม่เล็บลูก เอาเบิ่งหน้าใส่กันมันคือกันบ่พี่น้อง เบิ่งเอานั่น นี่ ใส่เบียดๆ 140 ครับคู่นี้ เอา 26,500 ต่อไปเบอร์ 9 ลูกตัวแม่คือกัน อันนี้แม่น่าจะใส่ 140 นะครับ
140 บวกครับแม่นี่ นี่ลูกตัวเมียเหมือนกันครับ
ลูกตัวแม่
แม่นครับ แม่ผสมสติงเล่ไว้ครับ แต่ว่าลูกโคมโตครับ
ลูกโคมโต แต่ว่าแม่ใส่สติงเล่แล้ว
แม่นครับ
ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกที่ 2 ครับ
น่าจะลูกที่ 2 แล้วครับเด้อ เพอนมกันน้อยอยู่เขากันเท่านั้นแหละพี่น้องครับ
นะครับ เขาสั้นๆ ประมาณสองข้อมือนี่แหละครับเขา
นะครับ เอาเบิ่งเอา นี่เบิ่งหน้าตาพี่น้องก็เบิ่งเอา ผู้ใดเบิ่งเป็นนะครับเนาะ นี่ลูกที่ 2 อ่ะ คู่นี้ก็น่าจะราคาเกษตรกรคือเก่าครับพี่น้องครับ ผู้มีงบบ่หลาย 20,000 กว่า เปิดมาครับตัวนี้
26,500 ครับ
เออ มันก็สิอยู่ประมาณ 25,000 26,000 นี่แหละพี่น้อง ต่องัวเกรดนี่นะครับเนาะ
แต่ว่าเลี้ยงอ้วนจังได๋ก็คุ้มครับ
นี่นะครับ 20,000 กว่า คือใส่ 140 ได้อพี่น้องเด้อ
ใส่ 140 ครับ
โดยประมาณนะครับ เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ เออ งัวโบด เบิ่งแผ่นหลังใส่กัน ผู้ลางคนอยากเบิ่งขวัญนะครับ นี่ขวัญอยู่ตรงหม่องหนังพอดีนะ
เรื่องนมติ่งทางฟาร์มบ่ประกัน บ่ถือว่าตำหนินะครับ
ครับผม
เพราะว่าก็บ่เคยไปตีซื้อเพิ่นคือกัน
ไอ้เรื่องนมติ่งนี่บ่ต้องตีกันเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เป็นตำหนิดอกครับ
แล้วอันขวัญอยู่หม่องกลางสายบือบ่ แม่น คือกลางหัวกลางหยังบ่นี่ แล้วแต่ผู้ถือครับ
อันนี้แล้วแต่ผู้ถือครับ บางคน แม่นครับ ถ่ายขวัญให้เบิ่งแหน่ มันขวัญอยู่ตรงหม่องหนังหม่องกลางหลังบ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักขวัญอยู่ทางท้ายทางหยังเพิ่นถือไหมครับพี่น้อง เอาแล้วแต่ผู้ใดที่ถือบ่ถือก็พิจารณาเอาครับผม ต่อได้อีกเด้อครับเด้อ
ต่อไปเป็นโปรพิเศษครับ
เอาพิเศษคักๆ ให้แหน่
คนก็ถามหาหลาย
พิเศษแบบเห็นราคาแล้วเต้นคุบเลยจังซี่ไหม
เอาแม่นี่แหละไป แม่ลูกครับ
เออ
ลูกนี่สีเข้มปิ๊ด
คู่นี้ก็แบบพิเศษนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีงบบ่แรงเด้อ ผมบอกเลย ถ้าได้ฮู้ราคาดอกตะว่ากะสิ
137 38
137 38 ลูกตัวแม่
บ่แม่นไทยกระโดนไทยขี้แกนนะครับ
ครับ ไทยกลางๆ ขึ้นไปนะครับ กลางๆ พี่น้องครับ
จังไดก็มี 25 ครับ
เออ
ผมรับประกันได้ ตลาดมี 25 แน่นอนครับ บือลึงดีครับลูก
มาเบิ่งชัดๆ พี่น้องบัดนี้ นี่ละ มีลูกตัวแม่ ลูกไหน ลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับ ลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกอายุประมาณ 3 เดือนกว่า
ประมาณ 3 เดือน แม่ใส่ 135 บวกเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
137 น่าจะได้
กับเพียงไหล่ผมอ่ะ
ครับผม
เพียงไหล่ผมเลยครับ
คู่นี้จัดมาแบบฮือฮากันนะครับ เอาแบบฮือฮาแล้วก็วาวๆ เลยไม่ต้อง
เอาวาวเบาๆ
เออ ดูหน้ากันนี่ ดูหน้า
พี่น้อง มีเงินบ่ถึง 20,000 อยากได้เห็นบ่ นี่ ถามผม
นี่แหละครับ
เอา 19,000 ส่งฟรี 100 โลครับ
นี่ อันนี้คือผมบอกเลยพี่น้อง 19,000 งัวประมาณนี้นะครับเนาะ 19,000 ใส่กะถือว่าสิกลางๆ ไปหาใหญ่พุ่นล่ะครับ
แม่นครับ ผม แต่ว่าลูกตัวดีครับ หางบักใหญ่เลยครับลูก
อันนี้มันคือหมื่นกว่าบาทลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง งบบ่ถึง 20,000 นะครับ
แม่นครับ
อยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับ กะตัวนี้แหละ ตำหนิบ่มีนะครับ
ตำหนิไม่มีครับ
งัวสดดีอยู่
บางโตราคามันสิอยู่กับราคาซื้อของเฮาซื้อมานำ
ซื้อมา
บางโตสิอยู่กับเนื้อหนังงัว
อยู่กับต้นทุน
แล้วก็อยู่ส่วนสูง
แม่นครับ
นะครับ
อ่ะ
นี่ครับ ลูกก็ฮู้ๆ เลยครับนี่ เบิ่งพี่น้อง
เชื่อง แล้วก็ลูกงามพร้อมเด้พี่น้อง
หนังดีครับ
นี่
บด
เนื้อหนังดี
ส่วนแม่หูถืกหนามบักจับอยู่ประมาณข้อมือหนึ่ง
เออ นั่นแหละครับผม
เขามีตำหนิเขาแจ้งกันหมดครับ แต่ขาทกเขาก็บอก
ตำหนิผมบ่เห็นนี่พี่น้อง เมื่อกี้ผมลืมเบิ่ง แม่นครับ แต่ว่าเราก็บอกนะครับเนาะ
นะครับ บอกครับ พยุงต้องบอกเบิดครับ
นี่ โอเค นี่ละหมื่นกว่าบาทอย่างที่ผมบอก ผู้ใดหาอยู่นะครับ ทักมาถาม อยากได้งัวแม่ลูกหมื่นกว่ามีบ่ อันนี้มีนะครับเด้อ
นี่ครับ
โทรถามเอานะครับ ต่อได้อีกบ่ ถามเอานะครับ
แต่ว่าคันถืกไปกว่านั้นหลาย มันก็มีอยู่ครับ มาลองกองแกงแต่มันแห่งสิเลี้ยงบ่ใหญ่เลี้ยงปี
แม่น ครับ
ให้เอาง่ายๆว่าเฮาเลี้ยงบราห์มันใหญ่ปีหนึ่งกับเลี้ยงไทยปีหนึ่ง
เออ
เกี่ยวหญ้าส่ำกัน เลี้ยงส่ำกันแต่เวลาขายมันต่างกันเด้ครับ
ครับ ครับ
เนี่ย พี่น้อง จังหมู่นี่
เออ
ต่างกัน ออกลูกมาก็เป็น 4-5 หมื่นแต่อันนี้เลี้ยงอีกสามตัวยังพอจะเป็นเงิน
แม่น
40,000 50,000 นี่
นี่นะครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิพามาเบิ่งชุดปิดท้ายนะครับ เป็น
ชุดปิดท้ายครับ
สายขุนสามตัว
สามตัวครับอันนี้เป็นลูกกระทบด้วยครับนี่
เออ เออ เป็นลูกของเทาโบตัวนั้นแหละพี่น้อง
แม่นครับ เป็นลูกกระทบ อันนั้นก็เป็นไทย
เออ
นะครับ เป็นไทย ออกกี่ปอ
เออ
กับบ่ปอปานใด 120 บวก
ก็พอกินเมี่ยงได้อยู่
แม่นครับ แต่ที่เอาพิเศษครับ
พิเศษสามตัวเลยป่ะ
สามตัวนี่เลย
ครับผม
เฉพาะสามตัวนี้เท่านั้นราคานี้ราคาเดียว
เออ ราคาเดียว อันนี้บ่ให้ต่อเด้อครับเด้อ
อันนี้บ่ให้ต่อครับค่ารถก็ออกเองครับ
ครับผม
หมดดราม่าครับ แต่ถ้ามีแบบนี้สามตัวให้ราคาคือยังพยุงให้
เออ
ผมรับซื้อเอามื้อนี้ 20 ตัวครับ
คันมี
ผมมีคอกใหญ่ครับ
เจ้าสิส่ำใด อย่าฟ้าวเว้า อย่าฟ้าวไปฮู้ราคาก่อน อย่าฟ้าวเว้า เออ
เปิดที่
ครับผม
19,000 สามตัวครับ
ฮะ <laughs> อีหลีเนี่ย สามตัว 19,000 นี่นะ
สามตัว 19,000 ครับ
พี่น้อง ผู้ใดสายขุนสายเนื้อ เอาสามตัว 19,000 เอาเป็น เอาพูด
เอาพูดเอาผมตีให้พูดละ
พูดละเท่าไหร่
7,000 ครับเนี่ย
เออ พูดละ 7,000 พี่น้อง
7 3 กับ 21 ครับ แต่มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ งัวตัวนั้นมันเป็นงัวหมื่นเหรอครับมัน
โอ้ย ตาย พูดละ 7,000 นี่ 19,000 ได้สามตัวพี่น้อง เอา
19,000 สามตัวครับ ออกค่ารถเองครับ
เออ ผู้ใดสายเนื้อสายเขียง สายขุนไทยยังก็ว่าไป
เอาไปเฮ็ดมื้อแลงนี่ แม่นตัวละ 6,000 ก็บ่ขาดครับ
ครับผม นี่นะครับเนาะ
แต่ตัวนี้งัวนี่ คันว่าราคาตลาดว่าเป็นงัวขุนได้ ส่วนหมู่นี่เลี้ยงอีก 2 อาทิตย์นี่ ดากเต็มนี่ก็เป็นตัว 7-8,000 ได้ครับ
ครับ
แต่ว่า 19,000 สามตัวครับ
ครับผม
ไล่เอาโลดบัดนี้ แต่ว่ายกเท่านั้น
เออ
แยกบ่ได้ครับ
ครับผม อ่ะ ยกเท่านั้นเด้อพี่น้องครับ ฟ้าวเอา
บ่มีขาดทุนแท้
ไม่มีขาดนะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ก็จังใดก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผม ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ